สวัสดีค่ะ เฮายังอยู่ที่วัดอารามหลวงเนาะค่ะ คือวัดมหาชัย จังหวัดมหาสารคามนี่เองค่ะ อันนี้ โอ้ สงสัยเพิ่นเฮ็ดใหม่ติค่ะเนี่ย งามมากเลยค่ะ งาม งาม งามหลาย งามหลาย เข้านี่บ่ งามหลายค่ะ ค่ะ งามคักงามแน่ โอ้ สวยงามมากค่ะ สมกับเป็นอารามหลวงค่ะ นี่คือเศียรของพระพุทธเจ้าเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามมากค่ะ สมัยตะกี้ตรงนี้ก็สิเป็น จะว่าจั่งใดล่ะ กุฏิเก่าบ่ เป็นกุฏิไม้เก่า บัดทีนี้มันผุมันพัง ก็เลยต้องรื้อลง เพิ่นก็ต้องรื้อลงเนาะค่ะ เพิ่นรื้อลง ได้สร้างเป็นกุฏิ เพิ่นสร้างเป็น เป็นกุฏิบ่ เรียกกุฏิบ่ ก็บ่รู้ อ๋อ ค่ะ นี่สวยงามมากค่ะ ค่ะ จากของเก่าเฮ็ดเป็นของใหม่
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ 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 จ้า เด้อค่ะ เพิ่นถอยรถจ้ะ เพิ่นถอยรถ เพิ่นถอยรถ นี่ เฮามาเบิ่งทางนี้ค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้เพิ่นได้ เพิ่นได้ย้ายเนาะค่ะ ย้ายต้นไม้ นี่ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นได้ย้ายต้นไม้ใหญ่มาค่ะ เพิ่นล้อมมา แต่กี้เป็นต้นพิกุล ต้นพิกุล ต้นพิกุล 100 กว่าปี แต่บ่รู้ต้นใดเป็นต้นใดแล้ว ป้าก็จำบ่ได้แล้ว เพิ่นได้ล้อมมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ เป็นต้นไม้ยักษ์ สวยงาม ถ้าเพิ่นปิดนี่ต้องสวยต้องงามคือเก่าค่ะ พู้น ค่ะ ต้องสวยงาม สมกับเป็นวัดอารามหลวงคือเก่า นี่ประตูทางออกอีกบ่อนหนึ่งเนาะจ้ะ สมัยแต่ก่อนนั่นตรงนี้บ่แม่นเด้ค่ะ อยู่ถัดไปอีกค่ะ ประตูทางออกอยู่ถัดไปอีกค่ะ แต่ที่นี่ด้วยกาลเวลา ด้วยความเหมาะสมค่ะ เพิ่นได้มาเปลี่ยนแปลงเฮ็ดตรงนี้เป็นประตูทางเข้าอีกประตูหนึ่งเนาะค่ะ แล้วที่นี่เพิ่นก็ได้หาต้นไม้ใหญ่มาล้อมเอาไว้ โอ้ แลดูดีไปหมด แต่ป้าก็บ่ฮู้ว่าต้นอิหยังแหน่เนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ บ่ฮู้ว่ามีต้นอิหยัง นี่ค่ะ เอาเบิ่งไกลๆ ค่ะ อันนี้คืออนุสรณ์เนาะค่ะ อนุสรณ์ เพิ่นเฮ็ดให้อนุสรณ์นะคะ เป็นอนุสรณ์ค่ะ ป้าก็บ่เข้าใจว่าอนุสรณ์ของผู้ใด เอฟซีและท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ อ่านเบิ่งค่ะ เนาะ ป้าก็เฒ่าแล้ว สมองอาจสิเลอะเลือนไปแหน่ ก็บ่ฮู้ว่านี่คือเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นอนุสรณ์ของผู้ใด แต่สวยงามมากค่ะ สวยงาม แทนศาลาหลังเก่า ศาลาใหม่หลังเก่า เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ แล้วตรงนั้นก็สิเป็นศาลาของพระนเรศวรมหาราชเนาะ พลับพลาสมเด็จพระเจ้าตากสิน บ่แม่น พระเจ้าตากสินเด้อค่ะ นี่ พลับพลาสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ นี่คือพลับพลาสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ พระเจ้าตากสิน พระวันพระนเรศวรเหรอ บ่แม่นค่ะ ป้าเว้าผิดเด้อ พระเจ้าตากเด้อจ้ะ พระเจ้าตากสินค่ะ ขอไปเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ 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 นี่ค่ะ พ่อปู่องค์ดำเนาะ ค่ะ พร้อมทั้งม้าทรงของเพิ่นค่ะ สวยงามมากค่ะ สมกับที่เป็นวัดหลวงอยู่จ้า ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ